อุ้ย สบายดี สบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ป้าลุง FC ทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเด้อ เข้าสู่ช่อง ป้าจ่อยเด้อ ป้าลุงเอ้ย อย่าเปิดก็ลูกกระโปรง โป๊นั่นน่ะ ว้าย ว้าย อุ้ย อุ้ย ใช่ลูก จ๊ะ เอ้ย เอ้ย แซ่บบ่ แซ่บบ่ อ่ะ ถือจ้าแน่ ถือจ้าแน่เด้อ อ่ะ ถือจ้า ตะน้อยๆ เอา ตะน้อยๆ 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 ตะตึงตึงตึง ตะตึงตึง ถูจ้า กินบ่ อีหล่าอยากกินบ่ลูก ฮะ อีหล่ากินแม่มบ่ ฮะ แม่มบ่ลูกบ่ แม่ม อยากกินแม่มบ่ บ่ แม่มบ่ลูก แม่ม กินแม่ม กินแม่มเองบ่ นี่บ่ มาลูก เบิ่งร่มเด้อ เบิ่งร่มเด้อ ตะ สุกบ่ สุกไปสุกมาบ่ ล้มนะลูก ล้มนะ ล้มนะ บ่ขึ้นลูก บ่ขึ้น บ่ขึ้น จ๊ะ เอ้ย ได้ลูก ไหน เฮ้ย ขี่บ่ ขี่บ่ ขี่บ่รถนี่ ขี่บ่รถนี่ หึ ขี่บ่ลูก ไหน ว้าย สิงอยบ่ มึงเนี่ย มึงเนี่ย มันเหยียบกระโปรงเจ้างามเจ้าเลยฮะ ล้อมันเหยียบกระโปรงงามเจ้าเลยฮะ ໃສລູກ ຫືມ? ເອົາໄປ ເອົາໄປ ເອົາຂອງຫຼິ້ນມາລູກໄປ. ເບິ່ງແມ່ໄປເອົາມາໃຫ້ເດີ້. ເອົາໄປ ເອົາໄປ. ວ້າຍ ເບິ່ງແມ່ນະ ເບິ່ງແມ່ໃສ່ ເບິ່ງແມ່ໃສ່ໃຫ້. ເອົາລົງມາ ມາ. ຕາມ່ວນແທ້ນີ້ ມ່ວນແທ້ນີ້. ມາລະ ລາວມັນຊິຫຼຸດ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ມ່ວນແທ້ນີ້ ມ່ວນແທ້ດີນີ້. ມາລະ ຕະໃນໃນ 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 ຕະໃນໃນ. ເຮີ້ຍ ສຽງມາທີ່ໃສລູກນະ ສຽງມາທາງໃດນະ? ເຈົ້າມີແຕ່ຢາກມ້າງຖິ້ມ. ເບິ່ງ ຮ້ອງໄມ້ ຮ້ອງເພງດູ ເບິ່ງ ເບິ່ງແມ່ສຽບໄມໃສ່ໃຫ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງຫາ. ໂລ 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 ໂລ. ເບິ່ງ ແມ່ຈ່ອຍສຽບໄມໃຫ້ ໂລ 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 ບໍ່ສະໜໍ ໂລ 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 ຊິ ໂລ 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 ບໍ່ສະໜໍ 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 ບໍ່ສະໜໍ. ປາ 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 ฮัลโหล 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 วาสนา เอาร้องเพลง ร้องมัน กินบ่จ้ะ ร้องเพลงแล้ววะ ฮัลโหล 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 เอาไว้สิกัดลูกละ เอาร้องนะแม่ ร้องนะ ร้องเนาะ ร้องเพลงเนาะ ร้องเพลงเนาะ ร้องเพลง ร้องเพลง นี่ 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 เอาทางนี้ ฮัลโหล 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 ใน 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 นะ ใน ใน วาสนา อ่ะ ตบมือเด้อ ตบมือเด้อ อ่ะ ตบมือแปะแปะ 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 ไชโย ไชโย ตะติงติงติง ตะติงติง ตะติงติง วาสนา บ่อมนะลูก บ่อม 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 หากว่าเรากำลังสนุกก็ตบมือกัน หากว่าเรากำลังสนุกก็ตบมือกันนะ หากว่าเรากำลังสนุกก็ตบมือกัน สิม้างบ่ ช่างม้างบ่ บ่ เอ้ย อี อียาอี บ่ หาย หงายขึ้นมาลูกหล่ะ หงายขึ้นมา กดนี่ กดนี่ เบิ่ง เบิ่งตีนจ้ะนะ กดดีๆ นี่ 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 มีแต่อยากอม โอ้ย ดูอีตาอันนี้แม่ อีตาพ่อบุญนี่แม่ มีแต่เอาเข้าปาก ไปไสน่ะ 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 นี่มาดินี่ ซะ บ่ไปเลย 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 นี่มาเล่นบ้านบอลนี่ลูกมา มา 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 บ่ไปเด้อ แม่บ่นำเด้อ แม่บ่นำเด้อ ก้นเด้อ มาเลย มาเลย ป้าจ่อยบ่ไปเด้อ แม่จ่อยบ่ได้นำใด มาเลย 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 วาสนา วาสนา กาบ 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 มักแท้ๆ ได๋ อันสุกแล้ว มันสิล้มเด้ลูก เดี๋ยวอีหล่าก็ล้มดอก แม่ครึ่งให้ เอ้า เอ้า เข้าไปไปซังบาดนี้ เข้าไปหยังอันนั้น เฮ้ย บ่ต้องเข้าลูกหล่า บัด วาสนา บ่เข้าลูก บ่เข้า หาหยังน่ะ หาส่องหาหยังน่ะ ไปนี่ มานี่ มานี่ เอาธุจ้าก่อนไหม ธุจ้าไว้ แม่ตู้จ่อยเบิ่งไงนี่ โอ้ย บ่ธุจ้าพอดี หลานก็ได้ อ่ะ ธุจ้า ธุจ้าตู้ไว้ ไป แม่ตู้จ่อยเบิ่งไงนี่ ไว้ ไว้ ดื้อขนาด เพิ่นสิจับยืนเลย ขี่บ่ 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 แม่สิให้ขี่นี่ ขี่บ่ลูก มา มา แม่สิให้ขี่มา ขี่บ่ แปะ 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 หากว่าเรากำลังสนุกก็ตบมือกัน ไปทางใดบาดนี้ หมดแล้ว ไปโลด อยากไปทางใดก็ไปโลด ไปไหม <laughs> โอ้ คนงามไห้แล้ว คนงามนี่ไห้แล้ว บาด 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 ตะหน่อยๆ ได้ โอ้ย น่าสงสารแท้อันนี้ โอ้ โอ้ย เอาเชาะแท้นี่ โอ้ย โอ้ย หลานตู้จ่อยนี่คืออ้อนเป็นแท้อันนี้ บ่ หลานแม่ตู้นี่ หลานแม่ตู้จ่อยนี่อ้อนแท้นี่ เฮ็ดเอาเชาะอีก ดูทำหน้าสิ บ่เปิดเด้อกระโปรงอะเด้อ ใส่ ใส่ หันหน้ามาดู หันหน้ามาดู ไผไห้ ไผไห้ลูกแม่จ่อยนี่ฮะ ฮะ ฮะ ไผไห้ ไผไห้ลูก โอ้ มาพี้ มา มา สิโอนี่ ไวๆ หันหน้ามา หันหน้ามาก่อนสิโอนี่ บัดเอ้ย วาสนาเอ้ย ไผไห้ลูก ไผไห้ ไผไห้วาสนา แกล้งไห้บ่ แกล้งไห้บ่ โอ้ย คนน้อยๆ แกล้งไห้เป็นแท้นี่ โอ้ย ขี้อ้อนแท้นี่ คนขี้อ้อนได๋นี่ได๋ คนขี้อ้อนได๋นี่ได๋ บ่ เจี๊ยก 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 เฮ็ดอะไรลูก ลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยก เฮ็ดอะไร เจี๊ยก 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 เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งอะ ไผ วาย ใส่ ใส่ อีพ่อขี่รถแล้ว อีพ่อขี่รถแล้วน่ะ ปิ๊ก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  บ่ อีพ่อบ่ บ่ อีพ่อขี่รถ ปิ๊ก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  ปิ๊ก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  ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก บ่ บ่ละ ถูจานแน่ ถูจานแน่ ถูจานตู้แน่ ไป ไป ตู้จ่อยมึงไงนี่ อ่ะ ถูจ้า ถู ถู ไห้แท้ อ่ะ เช็ดในมืออ่ะ เช็ดในมืออ่ะ อ่ะ เช็ด เช็ด เช็ดมือ เช็ดปากอ่ะ ไว้ อ่ะ เช็ดปาก เช็ดปาก เช็ด เออ เช็ดปาก เช็ดปาก เอ้า เช็ด บัดสิเอาไปอมบ่ซะ เอ้ย หิวแท้ลูกอีนายนี่ บ่ได้กินหยังวะนี่ เบิ่ง เบิ่ง มึงแน่ มันข้องขากล้องแม่นี่ แพ้เจ้านี่ เชือกอันนี้เจ้านี่ จ๊ะเอ๋ เห็น เอ็มบักจ๊ะเอ๋ดู จ๊ะเอ๋กับแม่จ่อยดู ยาย ยาย มึงเนี่ย โบงามหลุดนะ โบงามหลุดแล้ว โบงามหลุดแล้ว โทรศัพท์แม่จ่อยเกือบหล่นเลย เกือบหล่นเลย วาสนาตำโทรศัพท์แม่จ่อย หั่น เฮ้ย พ่อบุญโตฮ้อง โอ้ย โอ้ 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 ว่ะ ตูน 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 ว่ะ เฮ้ย
แต่งตัวงามแท้ อยู่ไส
เฮาสิไปงานแต่งได้ซะ
ไปบุญได้บ่
ฮะ
พ่อบุญพาไปบุญเนาะ
บุญใช่น่ะ
ได้ของขึ้นมา ไปวัดเด้อ มีหยังอันนี้
ไปบ่โตน่ะ
โอ้ ไปบุญเนาะ ไปสู่ไปบ่
อันเช็ดปากน้อง เฮ้ย คนงามบ่ คนงามบ่นี่น่ะ พ่อบุญสิพาไปทำบุญ พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้แล้วก็สิไปงานแต่งสาวต้านำ ครั้งแรกป้าจ่อยว่าสิไปกับพ่อบุญ บัดนี้พ่อบุญมาบ่ อีหล่ายังติดตีนเจ้านะ
ไป โอ้ย ทางได้หมด
ก็เลยว่าพ่อบุญก็เลยว่า ปะลูกบ่ได้ แม่ไปแล้วต้องเอาไปนำว่ะ ไปนำกันเบิดนี่แหละจ้ะ หน้าบูดเอากึ้มอยู่ลูกอะ เฮ็ดเอาเชาะดู เฮ็ดเอาเชาะดู สิเอาลงนี่ เฮ็ดเอาเชาะอยู่ เฮ็ดเอาเชาะแล้ว เฮ็ดเอาเชาะแล้ว โอ้ย สงสารเด้ โอ้ย เฮ็ดเอาเชาะแล้ว เฮ็ดเอาเชาะแล้ว เอาพี้ หันมาพี้ หันมาพี้ นี่ นี่ อ่ะ ฮ้องดู ฮ้องอาทองมากินข้าวดู ฮ้องดู ฮ้องอาทองดู เสียงรถไผน่ะ เสียงรถประตูจัก เสียงรถประตูจัก มื้อเช้านี้ก็ได้ยินเสียงประตูนั่นบ่ ฮะ มาแผ่บุญเฮือนไผอีก
เอ้า บุญนั่น แม่เว้าว่าหาลูกบ่เห็นนะ
อ๋อ เพิ่นแจกลูก อ๋อ แจกน้อย มีแต่บุญแจกพี่น้องเอ้ย อ่อนแท้ เฮ็ดเมื่อย เฮ็ดเป็นแต่เมื่อยแท้อันนี้ ว่า โห มึง <laughs> วาสนา วาสนา ใส่ไผใส่อ้ายจะบ่จูดบั้งกะโพกกะโยนมาข้างห้องเฮานะ บ่ อ้ายทิดบ่เมื่อคืนนี่นะ แม่จ่อย <laughs> ดึก ผีบ้าอย่างแน่นอน จูดดึกแบบว่าดึกใส่ข้างห้องกันต่ำต่ำอยู่ ทั้งหมาทั้งลูก รถไห้อะดึกๆ น้องอยู่ ย่านบ่ อีหล่าย่านบ่ อีหล่าย่านบั้งกะโพกบ่ แม่สิไปแจ้งพ่อบ้านมาจับเบิ่งเด็กน้อยนี่เบิ่ง
มีทหารลงดอน ยามอยู่แหละ
อยู่ไส
เขาปลูกเขาไปหาปลูกนั่นอยู่
บ่
เพิ่นก็กล้าอยู่ งานมันโดนแดดตีเท่ๆ ย่างออกไปลงมาอยู่
แม่ตู้สิ เอ้ย แม่จ่อยสิไปแจ้งพ่อตู้เด้อ ตู้ใกล้เฮือนเฮาเด้อ ฮ้านของร้อนเด้อ อีกหน่อยจูดบั้งกะโพกเด้อ ผิดแด้เนาะ จูดแล้วดึกมาใส่เฮือนเฮาเนาะ เฮาตกใจเนาะ โอ้ กินแม่มบ่ กินแม่มบ่ เอาเด้อ อีหล่ากินแม่มบ่ โอเคจ้ะ เดี๋ยวแม่จ่อยสิจบคลิปก่อนเด้อจ้ะ ได้หลิ้นกับลูกสาวก่อน ชาวบ้านว่าจบคลิปนี่ดีใจ ดีใจ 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 ชาวบ้านว่าจบคลิปนี่นะ ผู้เอาเชาะได้ โอ้ย จงจานนี่ บ่ เฮ็ดเอาเชาะได้ดิ โอเค โอเค จบได้ จบแล้ว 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 โอเค ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชมวาสนาเด้อ ป้าลุงเอ้ย <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุง ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี เดี๋ยวเขาพ่อบุญก็กินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีแต่คนบ่ได้ช่วยหน้าเนาะ กินข้าวก่อน โอเค ก็บ่ได้ให้เห็นก่อนเนาะ เดี๋ยวพ่อบุญอาบน้ำก่อน โอเค ไปแล้ว ทุจ้า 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 ทุจ้า